Cable tricep push down ท่านี้นะคะจะเป็นท่าบริหารหลังแขนนะคะ tricep นะคะ ต้นแขนที่สาวๆกังวลนะคะ ส่วนที่มันห้อยนะคะ ท่านี้ช่วยได้ดีเลยนะคะ วิธีการฝึกเราจะฝึกกับเจ้าเครื่องหน้าตาแบบนี้นะคะ เครื่องเคเบิลนะคะ ซึ่ง ทุกจิมนะคะ มีแน่นอนนะคะตัวนี้ อุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นตัว bar straight bar หรือจะเป็นตัว rope ตัวนี้นะคะ ก็ได้สามารถใช้ทั้ง2ตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะ วิธีการเซตนะคะ เราจะใส่เจ้าตัว rope นี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ดันขึ้นไปให้สุด เสร็จแล้วนะคะ เราจะ ออกแรงนะคะ เหยียดนะคะ โดยที่เราจะล็อกข้อศอกนะคะ ไว้ตลอดไม่ขยับข้อศอกไปมา เห็นข้อศอกครูไหมคะ นะคะ เวลาเราเหยียดลงหายใจออกนะคะ ผ่อนแรงหายใจเข้าแบบนี้นะคะ เกร็งข้อศอก เกร็งข้อมือ อันนี้คือท่าผิดนะคะ ก็คือการขยับข้อศอกไปมาแบบนี้นะคะ เนี่ยไม่ได้ล็อกข้อศอกเลยนะคะ ไม่ได้โฟกัสเลยนะคะ หรือการใช้น้ำหนักมากเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เราเป็น position นี้นะคะ ก็คือหลังงอแบบนี้นะคะ ครูเห็นบ่อยมากเลยในจิมนะคะ ท่านี้